กันรอบนี้มาโอ้โหได้แล้วนะผมได้อันจะมีกบพร้อมไหมโอ้โหได้นะผมโอ้โหไอ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านด้วยนะผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง isunfunny กับเกม LINE Rangers ด้วยนะผมก็มาอยู่กันที่ ID Alice อีกเช่นเคยนะผมซึ่ง ID นี้ก็มี Ruby ประมาณนึงเหมือนกันนะผมแล้วก็ ID นี้ค่อนข้างที่เกลือกับแบบเรนเจอร์มากๆผมก็เลยจะตัดสินใจมาเปิดทางด้านของตู้เพิ่มโอกาสเรนเจอร์รอบนี้นะผมอ่ะสำหรับตู้ที่ผมจะเปิดผมก็เป็นตู้ของตัวของน้องอันเบโดนั่นเองทำไมผมถึงเปิดตามมาตู้นี้นะผมเพราะว่าผมค่อนข้างที่ชื่นชอบน้องเขาเป็นพิเศษแล้วก็ ID นี้ก็จะเล่นทาง combo ธาตุน้ำล้วนด้วยนะผมผมก็เลยตัดสินใจมาเปิดตู้นี้ถ้าผมเปิดเรนเจอร์ไม่ได้เดี๋ยว ruby ที่เหลือผมจะโยกไปเปิดเกียร์นะผมหลักๆคือขอให้ได้สักตัวหนึ่งผมก็ดีใจแล้วนะผม ID นี้เพราะว่ากว่าจะเปิดได้เรนเจอร์ก็ค่อนข้างที่นานเหมือนกันผมหลักๆคือ ID นี้ค่อนข้างที่เกลือกับเรนเจอร์มากๆนะผมมาโอ้โหบาวอมยิ้มไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะผมครับเรนเจอร์ตัวนี้ตัวถัดไปได้นักประดาน้ำโอ้โหข้ามไปเลยนะผมครับเรนเจอร์ตัวนี้มาตัวถัดไปบาวหัวขโมย ID นี้อย่างน้อยก็ขอทางด้านของ ท่านไอก็ได้นะผมเพราะว่า ID นี้ต้องการมากๆนะผม damage ธาตุไฟโอ้โหบาวเลือดร้อนผมไม่ได้เลือดร้อนขนาดนั้นนะผมเท่าที่ผมสุ่มมาผมก็ไม่ได้เลือดร้อนขนาดนั้นนะผมมาโอ้โหเด็กประถมอีกแล้วเซต5ดาวล้วนแบบนี้น่าจะรู้ชะตากรรมแล้วนะผมอ่ะก็ไม่ใช่เซต5ดาวนะผมอ่ะผมก็จำสลับกับการเปิดเกียร์นะผมซึ่งผมเปิดเกียร์แล้วผมได้ตัวแบบเน่ามากๆนะผมเปิดเกียร์ก็เน่าเปิดเรนเจอร์ก็เน่าอีก7ดาวล้วนผมอ่ะมีใครให้ดีกว่านี้ไหมผม7ดาวล้วนเลยไม่มีแบบ ร่าง ultra ผสมเลยนะผมอ่ะ7ดาวมี8ดาวตัวเดียวคือนักประดาน้ำนะผมโอ้โหเศร้าเลยแบบนี้เดี๋ยวไปเปิดเกียร์ดีกว่านะผมเกียร์ที่ผมจะเปิดก็เป็นตู้บนเพราะว่า ID นี้มีดวงกับเกียร์ยังไงผมก็คิดว่า ID นี้ต้องได้เกียร์แน่นอนนะผมถ้าได้เกียร์ธาตุไฟช่องกลางมาอีกผมมองว่า ID นี้อนาคตไกลมากๆแน่นอนนะผมมาก็ขอให้ได้โอ้โหลูกแก้วเปิดมาชิ้นแรกก็ลูกแก้วแล้วถ้าได้เซต5ดาวล้วนอีกผมท้อเลยนะผมโอ้โหค่าอุตส่าห์เป็นสีทองทั้งที่แบบจะออกมาเป็นเกียร์ให้ผมแบบเกียร์7ดาวสักชิ้นก็ไม่ให้เป็นเกียร์5ดาวโอ้โหเป็นเกียร์6ดาวก็เป็นเข็มกัดราชินีแซลลี่นะผมผมวอนตัวเกมผมมาให้ผมสักชิ้นหนึ่งได้ไหมโอ้โหกุญแจกามเทพเปิดมาตั้งหลายพัน ruby โอ้โหเศร้าเลยนะผมได้แต่เกียร์อะไรก็ไม่รู้นะผมเป็นเกียร์ที่ใช้งานไม่ได้เลยหมวกปีกเมฆอีกแล้วค่าถึงจะสูงแต่ไม่ได้ใช้แน่นอนผมโอ้โหหมดแล้ว เศร้าเลยนะผมอ่ะส่วน ruby ที่เหลือเดี๋ยวค่อยเอาไปสมทบกับปิดลีก PVP นะผมอ่ะมี point ไหมโอ้โหไม่มี point อีกนะผม ID นี้เศร้าเลยนะผมเปิดเกียร์ก็ไม่ได้เปิดเรนเจอร์ก็ไม่ได้เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อที่ ID ถัดไปกันเลยนะครับผม ก็มาต่อที่ ID ของโยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมโอ้โหตะกี้ผมเปิดใน ID Alice คือผมแบบท้อแท้มากๆนะผมสำหรับ ID นี้ตัวที่ผมต้องการมากที่สุดน่าจะเป็นตัวของท่านไอลองลงมาน่าจะเป็นทางด้านของ น้อง ตัวของโอ้โหผมพูดจนผมลืมชื่อครับผมอ่ะผมเกลือจนผมแบบสับสนจนลืมชื่อน้องไปเลยนะผมอ่ะเป็นน้องอันเบโดนั่นเองอ่ะ ID นี้มีทั้งหมด59ใบอ่ะมีการ์ด59ใบแล้วก็มี ruby อีก580ผมจะเปิดให้หมดนะผมมารอบนี้ไม่รู้ว่าผมจะเปิดได้ไหมแต่หลักๆผมต้องการน้องอันเบโดกับตัวของท่านไอมากๆขอแค่2ตัวนี้ตัวใดตัวหนึ่งก็ได้นะผมถ้าได้คู่เทพมาตัวหนึ่งผมก็พอแล้วนะผมตัวที่เหลือเดี๋ยวผมขอคิดไว้ก่อนละกันว่าผมจะตามล่าคู่เทพทั้งคู่ไหมขอให้เปิดได้ก่อนผมมาโอ้โหอุลตร้าเลียวนาดเศร้าเลยผมมาเกลือยันตู้กาชาอีกแล้วรอบนี้ถ้าผมใช้ตั๋วกาชาเปิดไม่ได้เดี๋ยวผมเอา ruby มาถล่มเปิดผมอ่ะเปิดให้หมดรอบนี้มีเท่าไหร่เปิดให้สุดนะผมอ่ะก็เปิดจนกว่าผมจะได้ Ranger ที่ผมต้องการละกันรอบนี้มาโอ้โหได้แล้วนะผมได้อันเบโดโอ้โห ก็ได้น้องเขามาอยู่ใน ID นี้นะผมซึ่งเป็น ID ที่ดวงค่อนข้างที่มีประมาณนึงเหมือนกันได้อันเวโดแล้วพอแล้วนะผมตู้นี้ไปโยกเปิดทางด้านของตู้ทางด้านของท่านไอดีกว่าตั้งแต่ผมเปิดมาผมรู้สึกว่าตู้ของน้องอันเวโดค่อนข้างที่ออกง่ายกว่าตู้ของท่านไอนะผมไม่รู้ว่าผมคิดไปเองหรือเปล่าเพราะว่าตั้งแต่ผมเปิดมาหลายคลิปผมรู้สึกว่าตู้นี้มันออกง่ายมากๆนะผมผมเปิดได้หลายตัวมากๆโอ้โหแดนมานะผมน่าจะพูดมากเกินไปนะผมทำให้แดนมาแจกใบเหลืองผมเลยนะผมมาก็ถ้าแดนแจกใบแดงผมอีกผมไม่น่าจะได้พูดมากแล้วไหมรอบนี้ ก็ตั้งแต่ผมเปิดมานะผมเปิดเกียร์ไปประมาณรวมๆน่าจะมีสัก 3,000 ruby ได้นะผมแต่ไม่ได้แบบเกียร์7ดาวเลยนะผมได้มากสุดก็เป็นเกียร์6ดาวรวมๆกันแล้วยังไม่ถึง10ชิ้นด้วยซ้ำนะผมมาก็ขอให้ได้ตัวทางด้านของท่านอายได้ไหมผมได้ทางด้านของน้องได้น้องมาแล้วโอ้โห ไม่ได้นะผมถ้าได้ตัวของท่านอายมาอีกจะเป็นคู่ที่แบบค่อนข้างที่ perfect มากๆนะผม ID นี้ก็ต้องการตัวธาตุน้ำตัวชนตัวข้ามอยู่เหมือนกันแต่ได้มาก็ถือว่าคุ้มนะผมเดี๋ยวรอดูกบอีกทีว่าผมจะมีกบพร้อมไหมโอ้โหได้นะผมโอ้โห ID นี้เฮ้ย เอาแล้วไงตั๋วกาชาเหลือนะผมอ่ะก็ตามนั้นเลยนะผมเปิดมาแบบโอ้โหไม่เคยแบบเปิดกาชาด้วยตั๋วแล้วได้คู่เทพมาก่อนเลยนะผม ID นี้เป็น ID แรกนะผมแล้วก็เป็นคู่เทพคู่แรกด้วยสำหรับ ID นี้อ่ะก็ได้แบบทางด้านของเรนเจอร์แล้ว ruby ก็เอาไปลงเกียร์นะผมรอบนี้ตัวได้ครบแล้วตั๋วกาชาที่เหลือเดี๋ยวผมจะดองไว้เปิดแสงมืดนะผมอ่ะก็โอ้โหคลิปนี้น่าจะเป็นคลิปที่แบบผมโชคดีมากที่สุดแล้วนะผมอ่ะสำหรับใครที่เปิดได้อะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์มาได้ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะผมอ่ะส่วนเกียร์เดี๋ยวผมน่าจะเปิดให้หมดนะผมว่า ID นี้ต้องการเกียร์เหมือนกัน โอ้โหเปิดได้แล้วนะผมชิ้นแรกเป็นจี้ของออโรราสำหรับเกียร์ชิ้นนี้ถามว่าใช้งานดีไหมก็ถือว่าดี เป็นจี้ของออร่านะผมพูดแบบออโรราตลอดเลยนะผมเพราะว่าผมติดคำนี้นะผมอ่ะก็ถือว่าเป็นเกียร์ที่ดีอ่ะก็ถือว่าได้ใช้งานถัดไปเป็นปืนแมกนัมไฟไม่ค่อยได้ใช้นะผมโอ้โหผมดีใจมากๆนะผมได้คู่เทพแล้วเกียร์ผมก็อ่ะเปิดได้ไม่ได้ก็ช่างมันนะผมรอบนี้ได้คู่เทพมาแล้วก็ดีใจมากๆนะผมอ่ะเกียร์ก็เหมือนเราเอา ruby มาละลายเล่นเลยนะผมอ่ะรอบนี้ไม่ได้ขอโยกไปเปิดตู้ล่างเลยละกันผมถ้าตู้ล่างผมไม่ได้เกียร์ที่ผมต้องการผมก็น่าจะดอง ruby แล้วมาเปิดอีกทีนะผมโอ้โห ID นี้ผมมีกบพอไหมอันนี้น่าจะไม่พอนะผมกบผมอ่ะผมอยากได้กบสักประมาณ40ตัวนะผมไม่รู้ว่าผมจะได้ทันไหมอ่ะก็ได้5ดาวมา2ชิ้นแล้วอยากได้7ดาวกับเขาบ้างโอ้โห แว่นตาปีกเมฆอันนี้ไม่ค่อยตอบโจทย์โอ้โหมงกุฎหัวใจอะไรไม่รู้นะผมออกแต่เกียร์อะไรไม่รู้ผมท้อเลยนะผมแบบนี้สำหรับใครที่อยากจะเปิดเกียร์ก็ให้ดูคลิปนี้เป็นตัวอย่างนะผมอ่ะแล้วก็ดูคลิปที่แบบก่อนหน้านี้นะผมว่าผมเปิดได้เกียร์อะไรบ้างผมก็ให้ไปพิจารณากันเองละกันว่าควรเปิดไหมนะผมสำหรับตู้เกียร์อ่ะก็เปิดไปหมดแล้วผมไม่รู้ว่าคะแนน point จะครบไหมอ่ะไม่ครบนะผมเดี๋ยวผมขออนุญาตเอาคู่เทพมาไว้หน้าหลักเลยละกันผม ID นี้โอ้โห ค่อนข้างที่คุ้มค่ามากๆได้ทั้งท่านไอแล้วก็ได้ทั้งโอ้โหตัวของอันเบโดที่ผมใช้ตั๋วกาชา ไม่ถึงถ้าจะไม่ผิดน่าจะไม่ถึง30ใบผมน่าจะประมาณ25ใบผมได้คู่เทพมาโอ้โห ID นี้จะคุ้มไปไหนอ่ะก็น่าจะเห็นกันน่าจะเห็นคลิปรีวิวกันเร็วๆนี้ผมสำหรับรอบนี้อ่ะก็ ประมาณนี้ละกันผมอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรนอกเหนือจากนี้แล้วสำหรับใครที่เปิดได้อะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์มาขิงผมได้ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะผมอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากผมสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดข่าวสารคลิปใหม่ๆจากช่อง isunfunny ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ